เอาจ้า พอกันอีก คลิปใหม่แล้วสุดเก่า <laughs> คลิปทอนเนี่ยแต่ว่ามันคนละอันก็เลยบ่ได้ถ่ายร่วมกันจ้า เบิ่งเพิ่นหาอีหยัง
เดี๋ยว
ได้แล้วก็ว่า แต่งแต่ง
แวบตัวนี้
เฟียด
โอ้จับไว้เนี่ยบ่ตายหรอก
ตายบ่ล่ะ
บ่ตาย
มะกอกจ้ามะกอกแซ่บมะกอกเงินล้าน ต่อไปอนาคตเบิดหรอบ่
หมดแล้ว
ซ้ำนี่
เอาสิจังได๋ มาอีกตัวหมดได้อีก
ว่ามันมีหลายตูน น่าจะคว้างละจ้าแต่ว่าคนสิไปย้ายไปปลูกหม่องอื่น อันนี้บ่แม่นขยะได้นี่ก้อนทองคือกันได้นี่บ่นั่นได้คัด เอิ้นเขาเจ้ามาเอาอยู่ โอ้อันนี้หนูเป็นคนเอามาวางไว้นี้ ในมันตอน น้อยๆมันก็สิมีหัวอยู่บ่อย
นี่วัด เป็นชื่อว่าบอก เป็นชื่อว่าน้ำหัวมันเนาะ
โอ้
เดี๋ยวหัวนี่ไง ยังเล็กๆอยู่เลยโอ้ขาดแล้ว
โอ้ยไอ้ขาดแล้วคือบ่กี่หมอ
เดี๋ยวกี่มันยังดิ
โอ้นี่ดิ
ไม่ตายหรอก
จ้ะ มาตายแล้วมันมีอันนั้นอยู่ อันนี้บ่ได้ก้นยากจ้ะ ชับแน่จักหน่อย
โอ้ยคนอยากตัวมันอยู่น้ำมัน คุย
มันง่อยตอดปอดอยู่นะ
โซ่ ก็
จะสอบแล้ว
เดี๋ยวหัว เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้ว เนี่ยออกมาแล้ว
เจอแล้วจ้ะนี่ดิ บ่แม่นโฉมได้เลยติ
เดี๋ยวนี่ก็โฉมหนองโฉมมือกันเนี่ย
นี่เลยจ้ะ กินแล้วก็แซ่บนะนี่แต่ว่ากินบ่ได้เสียไปปลูก จ้ะ มะกอกมะกอกข้าวนี่แหละจ้ามะกอกใช้ตำบักหุ่ง
เดี๋ยว
โอ้ โสมแท้ๆเลยเนี่ยน้องโสม โอ้ย
เอาไปปลูกด้วยนะ
โอ้หอมห่วยๆโอ้หอมห่วย
อ่ะไปปลูกนะ
ปลูกใส่
ปลูกป่ายางคนแล้ว ไป
ปะ เอาไปปลูกแล้ววะ เบิ่งคักๆเนี่ย
เอาอีก เอาอีกว่า เดี๋ยวช่วงนี้
เอาไปโหลดตัว พอจีมาพอจี ดุดปุดดุดปุดดุดปุดเอา นี่ อันนี้ก็ทั้งหลังอ้ายนั่นก็มีแต่เงินเด้อจ้านั่น เงินทั้งนั้น โอ้ โอ้ หัวใหญ่ๆ มันเป็นตาแสบเนาะ
เอาไปกะเองมันยาก เอาจังซี่
กะเองก็เนาะอยากขึ้น มันก็ขึ้นดอกจ้า อันนี้มันโลนใต้ต้นมัน โอ้ นั่นหมู่นั้นก็มีแล้วจ้า เพราะว่ามันอันนั้น ไหนมันโดนลงเด้ มะกรูดหมู่นี่แม่ ตะกี้มันเป็นเถียงเก่า มะกอก อยู่ในกระสอบไว้
เออ มันก็ทะลุกระสอบเลยอะ
มะม่วงเป็นชุดต้นเอาโลดจ้า มะม่วง
ฝนตกมาดินผุวะ
แม่นแล้ว ได้เสย ไว้ละบอกปะ
หาไม้เสียบได้กันขึ้นมา มาผมสิผู้แดง สิว่าผู้แดง
โอ้ เพิ่นสิ แต่แนว นี่เลยจ้ะ หัวมัน ไม่ใช่หัวมัน หัวฮากมะกอกจ้ะ มะกอก มะกอกป่า มะกอกใส่ตำบักหุ่งอะจ้านี่ ลักษณะเป็นจังซี่นี่ เอา ปึ้ง นี่จ้ะ นี่ มันเกิดเอง เกิดเองตามธรรมชาติ แล้วเฮากะสิเอาไปปลูกย้ายหม่อง ให้มันอยากไปอยู่ไสก็ย้ายหม่องมันไปจ้า นี่ นี่เด้ กอก หลายต้นอยู่ กอก กอกมะกอกใส่ตำบักหุ่งแบบแซ่บ หน่วยละบาทจ้ะ ฝาแฝด ติ้วแบบใหญ่ โอ้หลายอยู่ตัวนี้ จ้าต้นตำอีดมันต้นตำอีดมัน จ้าเป็นมวยเหรอเด้ มันเป็นหน่วยล่ะ หน่วยแล้ว อันนี้เอาไว้นี่บอก
รู้ว่าแล้ว
เอามากระจกให้
ดูไว้มันสิหลุดมือเด้
ผ้าถือเอาได้อยู่
ป่า หลุด มือ
ผ้าเอาไปน้ำอยู่บ่ ฮะ เอาดอกไม้ไว้ก่อน ถือไปแล้วที่มีแนวฟัน ไปปลูกจ้ะ นี่ ต้นมัน เหมือนในจังหน่อยหย่อนสอน เตาว่าไดนั่นไหนพามา เบิง หมกม่วง โอ้มันเป็นหน่วยเหรอตัวหมักให้หมักไส้
โอ้ยรอบสองแล้ว
บ่
ก่อนเปิดก่อน
ปู พอ ฮะ จ้า กำลังไปอยู่ เบิ้งเบิ้ง คุณตูนเองเต้นระวังหัวดีๆนะถ้าใครมานะ ระวังนะเนี่ยของแท้นะเนี่ย บอกว่าของปลอมนะ ที่เช่าเมีย อ้อยต่อจ้ะ อย่างหน่อย ยังไง
มันสิเบิ่งห้อมไหนมันต้นไม้บ่เกิดหรือสิปลูกทับสลับพอกัน
หือ
สองว่าง
สว่างได้เจ้าของก็ใส่ แหนนตึดๆอยู่เนาะ จ้าต้นไม้ ต้นไม้คือกันเด้ต้นแดง
หดเอา เออมีหัวมี ไงก็หมูลงเลย ใหญ่หมด ใหญ่หมด หดยางจะหดไปเลย หดยางจะหดให้มันนะ ใช่ละพา
นี่
ป้ายน้ำออกไป
ตัด
โอ้ บ่ได้ยอดเนาะ ให้น้ำ
ต้องเอาอันใบมันออกจ้ะ
ไปเลย คนเอาตัวเขาบอกฟัง
อือ
คนสิไปคนเอาคนว่า
โอ้
คนเอาไปคนเอาเขาว่า
อืม
ยังหลายอยู่หลายอยู่เหงามันเขาว่า
อืม ไม่ใช่ล่ะ
มักอัน เดี๋ยวผมง่วงปาน เขาห้องนี่เดี๋ยวที่ห้องมา
โอ้
ว่าสิไปคนเอาไปคนไปคนตัวว่าพูดของพระเด้อว่าเขาว่า
อืม ไอ้อันปลูกอันน้อยๆก้อนอันใหญ่ๆเอาไว้โน้ตสุดท้ายหนาปลูกมัน มันบ่มีใบมีแต่ขูรูเออสุดท้ายอันสุดท้าย ท้ายหนาปลูกมัน
เห็นบ่มันมีแต่เงินบาทกันอยากได้บาท
อืม
ตัวเจ้าที่ หาเลาะ เนี่ยบ่ได้ปลูกไว้บ่ ปลูกอยู่ซาเขาว่า เพาะไว้อยู่เขาว่า เจ้าของยังดินดงเดี๋ยวที่ไหนจะมาเว้าหยังตะกี้บ่โน่นสวัสดิ์ดงบักแงว
แม่นอ้ายบ่ได้คายน้ำมันบ่
บ่ต้นน้อยบ่เป็นหยัง ต้นใหญ่มันก็
ใหญ่เร็วๆ นี่จ้าต้นไม้ก็ได้ ร่วมคิดต้นไม้ไปในโตเลยเด้อ แต่ว่าบางๆก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกอยู่หรอกวะ ในยางหน่อยอันจ้า ยางหน่อย ต้นไม้เห็นเป็นต้นแล้วเด้อ มะม่วงอันนั้นบ่แม่นบ่นะ
เออม่วง
ม่วงป่าเฮามาเอามาปลูกแม่นบ่ มะม่วงป่าอันจ้า โอ้ยหิวข้าว จ้ะ เดี๋ยวมื้อใดสิพาไปเบิ่งอยู่ลุ่มจ้ะ มะม่วงป่า ปีนี้ว่าสิไปเอาหน่วย ว่าสิไปเอาอีก ว่าสิไปเอาหน่วยสุกมันอีก ไปจ่อเบิ่งนำอ้าย บ่มีพอดี บ่มีพอหน่วย มีแต่เบี้ยมัน น้ำหมอกเปียกจ้า น้ำหมอกหลาย อยู่คอบ่ต้องถามเด้อ บ่ต้องทักมาถามเด้อ อยู่คอบ่มีจำหน่าย บ่มีจำหน่ายเด้อ อยู่คอ มีแต่หามาเพิ่ม
พวกย่างหัวอันวะ
เออ กกยางของไอ้ออนสีอยู่กูดข้าวปุ้น เห็นบ่ จ้ะ ใหญ่แล้วนะ
สองดอก
สองรวดมันต้นหน่อย
บัวหักหัวมัน
หักหัวมันขาด
อย่างนี้
สหาย
มันที่ละห้อยน้ำไหล
ฝนตกเมื่อวานจ้ะ
มันที่ละห้อย
เบิ่งเนี่ย น้ำไหลจนเป็นโซก
มันที่ละว่า แห้งทำได้ตัว
ไม่นี่แต่ว่าอีแม่เพิ่นว่าอยากมาน่ะ
คือปานอะไรอยู่
ปานไปแล้วอ้ายกากน้ำ
นี่แล้วปานเห็นกันไว้บนเกาะนี่เนาะ
เนื้อ
เรื่องก็มาอันอยู่
มันก็สิอ่านเองมันดัว
อันตามธรรมชาติมันเนี่ย มันที่มันไหล ไหลลงห้อยคล้องติด หางลงนะ
แม่น
ว่าจะมันเหยียบยางคุณที่เหรอเขา
นั่น
ที่เหรอ ที่เหรอ
มือหันจ้ะ มาหาหยา ถอยหน้าถอยหลังย้อนย่านเหยียบยางเขาได้น่ะ ผักติ้ว ผักติ้วนี่มีทั้งแถบเลยจ้ะอ้ายจงไว้ รถมาหันรถอีแต๊กเขาเจ้าเขามา
ไปหนึ่งก็หัวติด ไว้แล้ววันหมดร่วงแล้ว
เอาขึ้นด้วย เดี๋ยวบ่อยู่นี่แล้ว หมาเห่าอยู่บ่นั่น หมาหน่อยพูด
โอ้ยหมาหน่อยเฮาตัวนี้
มันคือไปพูด
โอ้ก็ไปทั่วเบิดแล้วหมา
ก็มาเองมันติ
เดี๋ยวแต่ฮอนบ่มาแห่งดีแล้วบ่ได้เปียงเขาไปรถ
หมาหน่อยพูน
มันไปรถ บ่ได้เปียงเขาเปียงมาโอ้ยห้อยมันมาเลยเขา มาอยู่นี่วะ
งานบ่ เออ
หาเขาซ้ำนี่มันบ่ได้ดอก หาเขาหลวบๆหาหยัง
ก็ลงนี่แหละหลายเติบอยู่หน้าก็ได้
อยู่นั่นแหละอยู่ภาคเนี่ย
หาเอาซะแท้มันก็ได้เป็นสอบดู เป็นเหงาเป็นเหงาอยู่
ดีแล้วดี
ปุ่น
ดีแล้ว
หม่องนี้มันเป็นหลุม บ่ได้ตายเด้นี่ ยังเป็นยอดต่อเจาะอยู่นี่ ต้นไม้เด้นี่จ้านี่ อ้าวจ้า ภารกิจวันนี้กะเสร็จสิ้นด้วยดี เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเบิ่งใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า